นวัตกรรมสารสกัดจากธรรมชาติไอสารสกัดจากธรรมชาติที่ว่านั้นคืออะไรบ้างคะ
ครับ คือสารสกัดจากมังคุดก็คือมังคุดเสริมฤทธิ์แล้วเราใช้ต้านมะเร็งหรือมังคุดเสริมฤทธิ์คืออะไร ก็เป็นสิ่งที่เราใช้สกัดจากมังคุดถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วก็ผสมกันในลักษณะที่มันเสริมฤทธิ์
อ๋อมันเสริมซึ่งกันและกัน
นะ แล้วให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะครับด้วยเหตุนี้มังคุดเสริมฤทธิ์จึงไม่ใช่ยานะครับ
อืม
มีงานวิจัยออกมานะคะ
อืม
ว่าสารมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ
ตัวที่เป็นมังคุดเนี่ยพบว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับอ่อนนะคะและเหนี่ยวนำ
อืม ค่ะ
autophagy ได้ด้วย
อ่า
นะคะ
อืม
ตัวที่2ก็คือใบบัวบกนะคะสามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งกระดูกนะคะและเหนี่ยวนำ
ค่ะ
autophagy นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็งาดำ
ต่อไปงาดำนะคะจากการรายงานการวิจัยนะคะพบว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
และเหนี่ยวนำ autophagy ได้ด้วย
อ
โอ้
นะคะ
ืม
ค่ะ
อ่า
ถั่วเหลืองก็พบว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็กระตุ้น autophagy ได้นะคะตัว
ครับ
อืม
สุดท้ายคือฝรั่งนะคะฝรั่งวิตามินสูงอะไรเงี้ยนะคะก็มีสมบัติในการต้านมะเร็งแล้วก็ต้านการอักเสบได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจากคุณสมบัติเหล่านี้อาจารย์ก็เลยสนใจว่าได้นำเอาสารสกัดมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยค่ะมาทดสอบในห้องทดลองและพบว่ามันสามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้จริง
ค่ะ อ่า
และกระตุ้นกระบวนการ autophagy ด้วย
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก